สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็เตรียมทอดกฐินเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แม่พรรณีมาทอดกฐินบ้านบักกามหมู่8ค่ะ ตำบลเดียวกันกับแม่พรรณีล่ะค่ะ บ้านใกล้กันเนาะค่ะ บ้านใกล้ชิดติดกัน เมื่อวานนี้ไปบ้านลาดค่ะ เมื่อวานนี้ไปบ้านลาด บ้านลาดนะอยู่ติดอยู่ใกล้ทางฝั่งตะวันออกค่ะ บ้านบักกามมื้อนี้อยู่ใกล้ทางฝั่งตะวันตกค่ะ พี่น้อง ค่ะ แม่พรรณีก็ ค่ะ
ครับก็
มาทอดกฐินร่วมทอดกฐินน้ำเพิ่นนะคะ
ขอประชาสัมพันธ์ผู้ยกข้างล่างนะครับ
เทศกาลงานกฐินเนาะค่ะ ปีหนึ่งมีเที่ยหนึ่ง
ไป เอาพานขึ้นมาให้ได้ครับพานอยู่ข้างล่างน่ะนะครับ
ปีหนึ่งมีเที่ยหนึ่งค่ะพี่น้อง ค่ะ
นะครับจะได้เอามาใส่
มีโอกาสแม่พรรณีก็อยากมาทำบุญเนาะค่ะเนาะเพราะว่าก็อายุหลายแล้วบั้นปลายของชีวิตแล้วค่ะ
งานนะครับ เอางานเอาขึ้นมาให้ไหม
อันนี้ผู้ช่วยค่ะ ทั้งทายกทั้งผู้ช่วยในตำแหน่งเดียว ในสองตำแหน่งค่ะ วัดบ้านบากกามค่ะพี่น้อง ปัจจัย ไทยทานค่ะ
นะพัน
มื่อนี้ก็รับพึกหลายหลายค่ะพี่น้อง
เอาเข้ามาครับ
ญาติกับพึกมันเด็กน้อยม่วนดี
พัน หน่อยเอาบ่มีติพันไอ้ เอาพันไอ้ ตั้งอันนั้นเอามีอยู่น้ำมันเศร้าผมเห็นอยู่
บุญกฐินปีหนึ่งมีเท่าหนึ่งเนาะค่ะเนาะพี่น้องเอ้ยมีโอกาสก็ ไปร่วมทอดน้ำเพิ่นเด้ออยู่ไกลมองใดก็ได้ค่ะเป็นตาปลื้มอกปลื้มใจ ในบุญกุศลของเฮา โอ้ยน่าเถงอีกแล้ว ตราบใดที่เฮายังมีลมหายใจยังมีสุขภาพแข็งแรงไปได้มาได้ก็อยากทำค่ะพี่น้อง จากมื้อใดมื้อหนึ่งที่เฮาไปบ่ไหวไปบ่ได้ เฮาก็ ที่ได้พอใจว่าเฮาเฮ็ดไว้หลายแล้วนะคะ ก็ต้องมีมื้อใดมื้อหนึ่งเนาะค่ะเนาะที่เฮาไปบ่ไหวมาบ่ได้
เมื่อกี้
ค่ะ
พานที่
แต่สำหรับมื้อนี้เฮามาได้
ไอ้เพื่อนมาใส่ปัจจัยนั่นล่ะเอา
เฮาก็ทำมื้อนี้ให้ดีที่สุดนะคะพี่น้อง
พานขึ้นมาเนี่ย ได้แล้วจี
ทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
ครับ
พระภิกษุสงฆ์เพิ่นก็หลายรูปอยู่ค่ะ
ได้แล้วครับได้แล้วได้แล้วครับ ได้แล้วนะครับเอาเป็นยังนะครับ เอาได้สายสิญจน์ขึ้นมาให้พ่อนะเมื่อกี้ อยู่ข้างล่างเราได้สายสิญจน์แม่พ่อนะ อยู่ข้างเสาไอ้
ผ้าไตรค่ะ
กุฏ ท่านพระอาจารย์ล่ะ
แม่พรรณีก็ได้บูชาผ้าไตร
รับกา
ไปถวาย
เฮ็ดให้มันถึงพิธีเนาะนะครับเพราะว่า งานบุญกฐินนี่เป็นงานสำคัญนะครับ
แม่นค่ะ
ผมกะ ปีนี้สภาพก็บ่ค่อยดีนะครับตาบ่ค่อยเห็นหุงนะครับย่างสากบางคนที่ก็จำกันบ่ได้ แต่ผมก็สิคอยพัก
ท่วงผิดท่วงถึงแล้วถามคนน่ะถามผิดหลายคนแล้วเด้นะเท่ง
คอยแกะคอยอ่านเอา นะครับ ย่านมันผิด
ถามผิดน่ะ
นะครับบ่เป็นหยังดอกนะครับเพิ่นเฮ็ดมาแล้วเพิ่นว่าผิดตัวนึงก็บ่ดี
ก็ยังไผด้วยไปได้มาได้ยายตุ่มติ
นะครับ
แต่ว่าเราก็อ้วนท้วนสมบูรณ์อยู่ในล่ะแม่ตุ่มก็ได้
คนท่วมอยู่มื้อนึงว่ามันสิบ่ฮอดบุญกฐินมีหลายมื้อออกพรรษาน่ะ
เจ เราคือสดใสดีอยู่ฮะ
มื้อออกพรรษาวันนี้ท่านได้บอกว่าให้เจ้าคลำกินเจ้าอย่ากินไปทั่ว
อืม
บางคนก็ว่ากินโลดตายแล้วบ่ได้กินแต่มันบ่แม่น
อืม
มันกินแล้วมันเจ็บมันปวดเจ้าก็อย่าไปกิน
แม่นอืมๆๆแม่น
แม่นบ่เจ้าว่า บ่ตายน่ะมันตายโลดไผได้กินแล้วฉันว่าสิฉันให้ขนมกินฉันก็บอกเขาซื้อเอ็มชัวมาให้
อืม
บอกว่าซื้อเอ็มชัวเราบ่บอกเขาเด้
อืม
เราคือบ่บอกซั่นลูกสาวกูนี่แหละบอกซั่นดอกเราบ่บอกกูบอกเองซั่นดอก
อืม เกรงใจลูกติฮะ
เราบ่บอกน่าสิบอกเองสิซื้อมาให้เรากินอันใดที่มีแฮงซั่นน่ะ
อืม สำพังไปได้มาได้คันมีวัดใดอยู่ใกล้ๆบ้านเรามีโอกาสเราก็อยากมานะนาเท่ง
แม่นอยู่
อันมื้อวานนี่ก็ไปวัดพูนทรัพย์ไปกับพวกยายโล
ดีแล้วล่ะ มื้ออื่นก็สิอันนั้นอีกมื้ออื่นก็บ้านโพอีก
มื้อวานน่ะ บ้านโพก็บ่รู้ว่าสิได้ไปบ่บ้านโพหามีธุระทางอื่น
แต่ผมมีธุระสาดนี่กับกองกฐินเด้อไปใส่นี่เนี่ย
จ้า
สาดกองกฐิน
ทางบ้านลาดก็ชวนไปบ้านลาดน้อยติมื้อเนี่ยบ่ซั้นดอกตอนนี้ไปหาพี่น้องบ้านกามสันก็เลยว่าจั่งซี้พวกเจ้าไปซะบ้านลาดน้อยอะซั้นดอก เบิ่งดูค่ะพุ่มเงินเพิ่นเฮ็ดงามงามพี่น้อง
ทุ่มเงินมาจากไอ้ ศรีสะเกษนี่แม่
งามหลายเนาะอ๋อ
มาจากศรีสะเกษ ของพระอาจารย์แล้ว
จ้ะ
นะครับก่อนเราที่ประกอบพิธีเราก็ต้องไหว้พระรับศีลซะก่อนนะครับ เฮ็ดไปตามขั้นตอน เนาะนะครับท่านพี่น้องของเราก็คงจะได้รับทราบดี นะครับ นะครับก็ สำหรับเป็นประธานนะครับผมก็ได้เรียนเชิญท่านนะครับพอสมจิตเนาะนะครับเป็นประธานในงานนี้จะจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับขอเรียนเชิญนะครับ ทุกคนพนมมือไว้เด้อนะครับ
ค่ะจะทำพิธีแล้วค่ะ ทำพิธีถวายกฐินรับศีลค่ะ รับศีลแล้วก็สิได้ทำพิธี ถวายค่ะ พี่น้องคะคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะคลิปนี้ทำพิธีถวายกฐินนำเพิ่นก่อนค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะพี่น้องได้บุญนำกันค่ะทุกผู้ทุกคน สวัส